ายมิจฉาทิฏฐิ คือหาว่าเขาเป็นพวกนอกศาสนาเพราะฉะนั้น คนไทยคนมอญคนลาวทั้งหลาย ผู้หญิงโสเภณีไทยมอญลาวทั้งหลาย ห้ามไปขายตัวกับพวกแขกฝรั่งอังกฤษคูลามาลายู เพราะคนพวกนี้ไม่ได้ถือศาสนาพุทธ เพื่อจะไม่ให้ฝูงทวยราษฎร์ไปสู่อบายมุขอบายทุกข์ ถ้าผู้ใดมิฟังลักลอบไปซ่องเสพเมถุนธรรมด้วยผู้ถือมิจฉาทิฏฐิ พิจารณาสืบสาวจับได้เป็นโทษถึงสิ้นชีวิต ผู้หญิงไทยลาวมอญนี่นะครับก็คือจริงๆคือคนไทยนั่นแหละ อยู่ในประเทศไทยจะเป็นไทยเป็นมอญเป็นลาวมันก็คนไทย ห้ามไปขายตัวกับพวกที่ไม่ได้นับถือพุทธนะครับ พวกแขกฝรั่งอังกฤษคูลามาลายูเนี่ยเขาบอกว่าพวกนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ขายตัวกับคนไทยได้ครับแต่ห้ามขายตัวกับพวกฝรั่งพวกแขก ถ้าใครไปขายตัวจับได้นะครับ โทษถึงสิ้นชีวิตนะครับคือฆ่าทิ้ง ฝ่ายพ่อแม่ญาติพี่น้องซึ่งมิได้กำชับห้ามปรามเป็นโทษตามด้วยใกล้และไกล ก็คือรับโทษครับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้ห้ามลูก เป็นอันว่าถ้าเป็นโสเภณีซ่องเสพกับไทยด้วยกันเป็นของถูกต้องดีอยู่แล้ว ไม่ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิผิดหลักศาสนาเพราะเป็นพุทธด้วยกัน คือขายตัวกับชาวพุทธได้ครับห้ามขายตัวกับคนศาสนาอื่น รัฐบาลศักดินาได้ผลประโยชน์จากภาษีโสเภณี ปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นจำนวนเงินไม่ใช่น้อย ตามที่สังฆราชบาเลกัวจดเอาไว้ปรากฏว่าในสมัยรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่เก็บภาษีโสเภณีได้ปีละห้าหมื่นบาท อย่าลืมนะครับ ห้าหมื่นบาทเนี่ย สมัยโน้นเนี่ยข้าวแกงจานละอาจจะไม่ถึงสตางค์นะครับ สมัยคุณพ่อผมเนี่ยข้าวแกงจานละสามสตางค์ สมัยคุณย่าก็คงจะสตางค์หนึ่งสมัยทวดนะอาจจะถูกกว่านั้น เก็บภาษีจากโสเภณีได้ปีละห้าหมื่นบาทอันนี้เป็นความกรุณาที่คุณครับตามไปเก็บ ขายตัวกับคนนอกพุทธนี่ประหารชีวิตนะครับพี่น้องครับ ขายตัวกับพุทธด้วยกันถูกเก็บภาษีโสเภณี รัชกาลที่สี่เก็บได้ห้าหมื่นบาท ทีนี้มาถึงไอ้ที่แยกว่านั้นอากรฝิ่น อากรฝิ่นนี้เป็นอากรใหม่ที่เพิ่งตั้งขึ้นมาพ.ศ. สองพันส ร้อยเก้าสิบสี่ ก็ประมาณ ร้อย ห้าหกสิบปีก่อน จำนวนอากรที่ได้รับจากการผูกขาดของเจ้าภาษีนั้นปีหนึ่งปีหนึ่ง เป็นจำนวนเงินถึง สองพัน ช่าง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ อย่าลืมคูณด้วยเป็นพันนะครับนี่ครับ ถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเป็นหลายร้อยล้านแหละครับ อากรฝิ่น อากรฝิ่นนี่กษัตริย์ไม่ได้เก็บเองเขามีเจ้าภาษี คือมีคนจีนมารับช่วงเก็บภาษีฝิ่นกษัตริย์ก็ได้แต่นั่งกระดิกเท้าครับ รับเงินอย่างเดียวใครประมูลได้มากคนนั้นก็เอาไปผูกขาด ถ้าเป็นปีอธิกมาส มีสิบสามเดือนคือเดือนแปดมีสองหน ให้เพิ่มภาษีขึ้นอีก หนึ่งร้อยหกสิบหกช่างสิบสามตำลึงหนึ่งบาท ตามการสำรวจของสังฆราชบาเลกัว ภาษีฝิ่นในสมัยรัชกาลที่สี่ ขึ้นสูงไปถึง สี่แสน บาทต่อปี เก็บไปเรื่อยๆครับมันขึ้นไปเรื่อยๆคนสูบฝิ่นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะสูบแล้วมันติดครับ ฝิ่นนี่ก็คือเฮโรอีนนะครับ แบบเดียวกับเฮโรอีนเลยครับฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีน ภาษาแพทย์เขาเรียกว่ามอร์ฟีน สกัดออกมาอีกทีก็เป็นเฮโรอีนเลยครับฝิ่น ติดแล้วติดเลยครับผอมไม่ต้องทำอะไรติดอย่างแรง สมัยรัชกาลที่สี่บอกเงินดีครับเก็บได้ถึงสี่แสนบาทต่อปี อันนี้ครับบุญคุณศักดินา เรื่องของภาษีฝิ่น ที่น่าน่าขำเดิมทีเดียวในเมืองไทยห้ามสูบฝิ่นเด็ดขาด เมื่อรัชกาลที่สองเคยออกประกาศห้ามสูบฝิ่นมาครั้งหนึ่งลงวันเสาร์ เดือนเก้าขึ้นสิบสี่ค่ำ จุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามปีมะแมตรีศก ตรงกับพศสองพันสามร้อยห้าสิบสี่ เมื่อสองร้อยปีก่อนรัชกาลที่สองห้ามสูบฝิ่นนะครับ ใครสูบฝิ่นจับได้พิจารณาเป็นสัตว์จะให้ลงพระอาญาเฆี่ยนสามยกตระเวนบกสามวันตระเวนเรือสามวันลิบราชบทลิบราชบาทบุตรภรรยาและทรัพย์สิ่งของให้สิ้นเชิง ใครสูบฝิ่นนี่ก็เรียกว่าเฆี่ยนสามยกครับ ตะเวนบกสามวันตะเวนเรือสามวันพาไปทรมานลิบราชบาทคือทรัพย์สมบัติยึดหมดบุตรภรรยาลูกเมียทรัพย์สิ่งของยึดหมดครับใครสูบฝิ่น ให้ส่งตัวไปเป็นตะพุ่นหญ้าช้างไปเลี้ยงช้าง ผู้รู้เห็นเป็นใจใครเข้าด้วยนะครับใครที่รู้เห็นเป็นใจมิได้เอาความ มาว่ากล่าว รู้แล้วว่าเขาสูบฝิ่นแล้วไม่มาแจ้งนะครับ ให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนหกสิบที มิหนำซ้ำ ยังได้ตั้งนรกขุมใหม่คือนรกฝิ่นขึ้นอ้างขู่ประชาชนด้วยอีกว่า เอาพระมาเทศมาขู่ประชาชนครับ ถ้าใครสูบฝิ่นตายไปจะตกมหาดาบนรก นายนริยบาลคือยมบาล จะลงทัณฑกรรมกระทำโทษต้องทนทุกเวทนาโดยสาหัสที่สุดมิได้ ครั้นพ้นจากดาบนรกคงจะมีดาบเยอะแล้วครับนรกมีแต่ดาบอย่างเดียว ก็จะต้องไปเป็นเปรตวิสัยมีควันไฟพุ่งออกมาจากทางปากจมูกเป็นนิด บอกว่าใครสูบฝิ่นจะต้องตายตกดาบนรกเขาเรียกว่ามหาดาบนรก พอพ้นจากนรกแล้วก็จะต้องไปเป็นเปรตมีควันไฟพุ่งออกมาจากปากทางจมูก อันนี้ก็เอามาขู่ประชาชนนะครับ อันนี้มาจากพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สองสมเด็จกรมพระยา ดำรง แต่เมื่อมาถึงรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สองห้ามใครสูบนี่จะต้องถูกลงโทษถูกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ถูกเฆี่ยนถูกลิด ถ้าใครรู้เห็นถ้าใครรู้แล้วไม่มาแจ้งเอาไปเฆี่ยนครับ แล้วก็บอกว่าใครสูบฝิ่นตกนรกดาบมหาดาบนรก ออกจากนรกแล้วต้องไปเป็นเปรต มีควันไฟพุ่งออกมาจากปากจากจมูกไม่หยุดครับ แต่พอมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่ ต้องการเงินครับเพราะเมียเยอะหรือเพราะอะไรไม่รู้ รัชกาลที่สี่นี่บวชเป็นพระนะครับ เพราะว่าถ้าสึกออกมาจะโดนรัชกาลที่สามฆ่า ก็เลยรอรัชกาลที่สามป่วยพอป่วยปุ๊บก็มาพี่ยังไม่ทันตาย แหกออกมาครับ ตัวเองก็ไปตั้งนิกายขึ้นมาใหม่เรียกว่า ธรรมยุต บริสุทธิ์ที่จริงไม่ได้อะไรครับต้องการเป็นกษัตริย์ซ่องสุมผู้คน อวดว่าตัวเองมีบุญญาภินิหาร พอมาสมัยรัชกาลที่สี่ที่ต้องการเงิน เพราะมีสนมกรมนายและลูกเธอมาก ก็ไม่เยอะแล้วครับ มีแค่แปดสิบสองเนี่ยนะครับรัชกาลที่สี่ที่บันทึกนี่มีเมียแปดสิบสองคน จำลูกเมียไม่ได้ครับ ตอนตัวเองอายุหกสิบแต่งกับผู้หญิงอายุสิบห้า เด็กเพิ่งเพิ่งเพิ่งโตเพิ่งเป็นสาวนะครับ แต่งกับคนแก่งำเหงือกรัชกาลที่สี่อายุหกสิบ บางคนก็หนีครับอยู่ไม่ได้ถ้าจับได้ก็ประหารครับ ทำเป็นฮาเลม สมัยรัชกาลที่สี่กำลังต้องการเงินเพราะมีสนมกรมนายและลูกเธอมาก ต้องปลูกสร้างวัดสร้างสวนสร้างที่นาไว้ให้ คืออย่าลืมว่าศักดินานี่มีเมียกี่คนเขายกให้หมดเลยนะครับ แล้วเมียน้อยกี่คนแล้วก็ เมียหลวงได้เท่าไหร่เมียน้อยได้ครึ่งหนึ่งของเมียหลวงแล้วขี้ข้าของเมียหลวงขี้ข้าของเมียน้อยคนเลี้ยงลูก คนรับใช้ มีที่นาหมดครับเพราะฉะนั้นมันต้องการเงินมาก มันต้องขูดรีดประชาชนหนัก รุ่นพ่อรุ่นแม่รัชกาลที่สองนี่พ่อรัชกาลที่สี่นะครับพ่อรัชกาลที่สามด้วย รัชกาลที่สองเจ้าฟ้าฉินเนี่ย พ่อรัชกาลที่สามรัชกาลที่สามแย่งเป็นกษัตริย์ก่อนพอรัชกาลที่สามประงาบประงาบใกล้ตายรัชกาลที่สี่โผล่มาครับ ไอ้สิ่งที่พ่อเคยห้ามไว้ห้ามสูบฝิ่นใครสูบฝิ่นจะต้องโดนลงโทษ ตายไปตกนรก พ้นจากนรกไปเป็นเปรต แต่ด้วยความต้องการเงินเนี่ยเงินทองไม่พอใช้ จึงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับเรื่องนรกจกกระเปรตอะไรที่อ้างไว้นั้นเสีย เป็นพระนะครับ รัชกาลที่สี่นี่เป็นพระแท้ๆเลยสึกออกมาเนี่ยหัวยังล้านๆอยู่เลย ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ครับอยากได้เงิน อนุญาตให้ตั้งภาษีฝิ่นมีเจ้าภาษีผูกขาดกันขึ้น รัชกาลที่สี่นี่นะครับคนที่ตั้งธรรมยุทธ์เนี่ย รัชกาลที่สี่คนที่สึกตอนแก่แล้วมามีเมียทำลายสถิติของราชวงศ์จักรีคือมีเมียมากที่สุดแต่สิบสองคน รัชกาลที่สี่คนที่บวชเป็นพระนี่แหละครับ เป็นคนอนุญาต ให้ตั้งภาษีฝิ่นมีเจ้าภาษีผูกขาด จนในที่สุดได้มาตั้งเป็นกรมดำเนินการโดยรัฐบาลศักดินาเองในสมัยรัชกาลที่หก ใช้เงินเยอะครับประชาชนสูบฝิ่นสูบไปไม่เป็นไรเราเก็บ ถ้าห้ามมันสูบมันจะไปเก็บอะไรมันก็ต้องให้มันสูบสิครับ เห็นประชาชนเป็นเดรัจฉานโดยแท้ครับศักดินา มีอากรโสเภณีมีอากรฝิ่นมันก็ต้องมีอากรบ่อนเบี้ยสิครับอย่างนั้น อากรบ่อนเบี้ยอากรนี้มีมาโบราณโบราณเต็มทีลักษณะของมัน อันนี้มีมาตลอดเลยครับอากรบ่อนเบี้ยการพนันเนี่ย ลักษณะของมันก็คือให้มีการประมูลตั้งบ่อนการพนันขึ้นตามหัวเมืองและตำบลต่างๆเปิดให้ประชาชนเข้าเล่นการพนันได้อย่างเสรี แบบเดียวกับบ่อนคาสิโนของรัฐบาลชุดในควงอภัยวงศ์สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้ผูกขาดทำภาษีเปิดบ่อนเบี้ยได้รับตำแหน่งเป็นขุนพัฒนสมบัติทุกคน ใครเป็นเจ้าของบ่อนนะครับใครเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ยเขาตั้งเป็นขุนพัฒนสมบัติ มันจะพัฒนายังไง ก็คือไปเล่นมันก็เจ๊งอ่ะ แต่ตัวเองเป็นขุนพัฒนสมบัติ ซ้ำมีศักดินาสี่ร้อยไร่อีกด้วยศักดินาก็แถมนะครับใครเป็นเจ้าของบ่อนเนี่ย ตั้งเลยครับเป็นกรมขุนพัฒนาสมบัติแล้วก็มีศักดินาให้อีกสี่ร้อยไร่ การพนันที่เล่นกันข้างในบ่อนมีอยู่สามอย่าง เล่นกันสามอย่างครับคือถั่ว กำตัด ไพ่ไพ่งา ต่อมาในชั้นหลังเปลี่ยนเป็นถั่วโปกำและโปปั่น โปก็คงจะเป็นลูกเต๋าหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ การทำอากรบ่อนเบี้ยเป็นรายได้ชั้นหัวใจอย่างหนึ่งของรัฐบาลศักดินาทั้งนี้เพราะการละเลย ไม่ช่วยพัฒนาการผลิตทางเกษตร ปล่อยให้การเกษตรล้าหลัง ทำให้รายได้ของประชาชนทางเกษตรต่ำลงจนถึงไม่พอเลี้ยงชีวิต ต้องขายตัวเป็นทาสกันชุกชุม และผลสะท้อนก็คือรายได้ของรัฐต่ำลงฮวบฮาบเสมอ ทางเดียวที่รัฐบาลศักดินาจะใช้แก้ไขเพื่อหาเงินก็คือเปิดบ่อนการพนันเพื่อขูดรีดประชาชนผู้หมดหนทาง กระเซาะกระเซิงเข้ามาเล่นเบี้ย ประชาชนไม่มีทางออกทำอะไรก็เจ๊งครับเกษตรเกษตรนาทำไม่ได้น้ำไม่มีน้ำท่วมฝนแรง ข้าวยากหมากแพง มีทางเดียวก็ที่ศักดินามันจะเก็บได้คือเปิดบ่อนครับ เปิดบ่อนหลอกให้คนมาเล่น พวกหมดหนทาง พวกหมดหนทางออกกระเซาะกระเซิงเข้ามาเล่นเบี้ย การเล่นเบี้ยทำให้รัฐบาลแก้ไขการไม่มีงบประมาณเพียงพอไปได้ชั่วระยะ เวลาหนึ่งหนึ่ง แต่ปัญหาขั้นพื้นฐานทางเศรษฐกิจ หาได้ดีขึ้นไม่ แต่รัฐบาลศักดินาก็พอใจในการแก้ปัญหาแบบปัสสาวะให้พ้น ได้เปิดบ่อนเบี้ยขึ้นทั่วประเทศการขูดรีดจึงเป็นไปอย่างหนักหน่วงและทั่วถึง ตามสถิติปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีก่อนนะครับ ปรากฏว่ามีบ่อนเบี้ยในกรุงเทพถึงสี่ร้อยสามบ่อน ปีสี่ร้อยสาม สองพันสี่ร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบปีก่อน ทั้งกรุงเทพนี่มีบ่อนทั้งหมดสี่ร้อยสามบ่อนเป็นบ่อนขนาดใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบ่อน บ่อนเล็กสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบ่อน ตั้งอยู่อย่างทั่วถึงทุกตำบล